สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งครับอยู่กับผม nuenglc ใน EP นี้เนี่ยอาจจะเปิดคลิปไวหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าไม่อยากจะ อธิบายเรื่องราวต่อจากนี้อะไรมากมายเพราะว่า EP ที่แล้วครับผมได้เกริ่นไปให้ฟังแล้วว่า EP นี้เนี่ยจะเป็นภาคต่อแล้วก็เป็นภาคจบของเรื่องราวสยองขวัญที่ผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ได้ไปพบเจอมาเอาเป็นว่าใครเปิดมาเจอคลิปนี้คลิปแรกนะครับผมแนะนำว่าให้กลับไปฟังคลิปก่อนหน้านี้นั่นก็คือเรื่องราวใน part แรกส่วน part นี้ครับจะเป็น part ที่2ก็คือ part จบและเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับก่อนจะเข้าไปชมรับฟังใน EP นี้จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเรื่องราวในวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวภาคต่อจาก part ก่อนหน้านี้ซึ่ง part ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้เล่าให้ฟังว่าผู้ฟังทางบ้านท่านนี้นะครับได้ไปเจอใครแล้วไปทำอะไรมาถึงได้เจอดวงวิญญาณเนี่ยตามหลอกหลอนมา และใน part นี้ครับก็จะเป็น part ที่เขานั้นเข้าสู่ในช่วงของวัยเรียนมหาวิทยาลัย ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นการเริ่มต้นภาคเรียนที่1ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงวันรับน้องพอดีครับ เขาเองเนี่ยก็เข้าไปรับน้องกับเพื่อนๆที่มหาลัย ในระหว่างที่มีการรับน้องอยู่นี้ครับ ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาหาเขา แล้วก็พูดกับเขาว่า เฮ้ยน้อง แฟนแกนี่ดูน่ารักมากเลยนะเว้ย พี่เห็นมายืนรอดูแกรับน้องทุกวันเลย เวลาแกกลับก็เดินตามแกตลอดเลย เขาก็เลยถามรุ่นพี่คนนี้ครับว่าแฟนที่ไหนครับพี่ ผมไม่มีแฟน ผมโสด พอพี่ได้ฟังเช่นนี้ครับพี่แกก็ขำใหญ่แล้วก็พูดว่างั้นก็คงจะเป็นเพื่อนเองละมั้ง เพื่อนเองคงไม่รับน้องหรอวะ เขามายืนรอทุกวันเลยนะเว้ย เขาก็เลยบอกคุณพี่ไปว่า บ้าผมไม่รู้จักใครเลยนะพี่ รุ่นพี่แกก็เลยบอกเอาดีๆนะเฮ้ยไม่งั้นเดี๋ยวสั่งลุกนั่งเลยนะ เขาก็เลยบอกรุ่นพี่ว่าจริงพี่ผมยืนยันได้เลยว่าผมไม่มีแฟนผมโสด แล้วคนที่พี่เห็นนั้นหน้าตาไงพี่บอกผมได้ไหม รุ่นพี่แกก็บอกว่าก็คนขาวๆอวบๆสูงๆผมสั้น ตอนนั้นเนี่ยเขาเงียบไปแป๊บหนึ่ง ได้แต่ตอบรุ่นพี่ไปครับว่า อ๋อ รุ่นพี่ก็สงสัยว่าอ้าว ถามแล้วทำไมไม่ตอบวะ ตอนนั้นเขาก็เลยบอกรุ่นพี่ไปว่าไม่มีอะไรหรอกครับช่างมันเถอะ ตอนนั้นก็เป็นเวลาเข้ากลุ่มพอดีก็เลยบอกรุ่นพี่คนนี้ว่าเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับแล้วก็เข้ากลุ่มไปรับน้อง รุ่นพี่ก็พูดส่งท้ายว่าเออโชคดีโชคดีค่อยคุยกัน ตอนนั้นเขาเองก็เข้ารับน้องไปตามปกติครับ จนรับน้องเสร็จเนี่ยกำลังจะเดินกลับบ้าน ตอนนั้นก็เดินออกจากกลุ่มเพื่อนมาเดินไปทางหน้ามอนี่แหละ ก็ได้ไปเจอกับรุ่นพี่คนเดิมนี่แหละครับมันขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา มันก็แซวเขาว่าไหนบอกไม่ใช่เมียไงน้องไหนบอกโสด แล้วมันก็ขับรถผ่านไปเลยครับ ทิ้งความงงเอาไว้ให้เขา แต่ในใจก็รู้แหละครับ ว่าสิ่งที่รุ่นพี่คนนี้เห็นเนี่ย มันคือวิญญาณของใคร แต่แค่เขาเนี่ยไม่อยากจะให้ใครรู้ครับ จนกระทั่งมาอีกวันหนึ่งรุ่นพี่ก็ถามเหมือนเดิมเลยครับว่าตกลงมากับเมียก็ไม่บอกเขาก็เลยเดินไปถามรุ่นพี่ครับว่าพี่ พี่เห็นคนนั้นจริงๆใช่ไหมเนี่ยพี่ พอรุ่นพี่บอกหน้าตาอะไรเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้วะอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูเลยกัน เขาก็เลยเปิดรูปให้รุ่นพี่คนนี้ดูครับว่าใช่คนนี้ไหม คนที่พี่พูดนะพูดหนาว่าเนี่ยมากันด้วยกันหรือเปล่าเป็นเมียหรือเปล่า รุ่นพี่ก็ดูว่าคนนี้แหละแม้ คนสวยแบบนี้เนี่ยเหมาะแล้วที่เป็นเมียเอง แต่เขาเองเนี่ย ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้มากครับ บอกรุ่นพี่ว่าพี่ แต่เขาเสียมาจะ3 ปีแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สไลด์รูปอีกรูปหนึ่งครับ เป็นรูปงานศพ รุ่นพี่เนี่ยถึงกับอึ้ง แล้วก็เดินออกจากตรงนั้นเลยครับแยกย้ายจากเขาออกจากตรงนั้นทันที แกก็เดินกลับไปหากลุ่มของเพื่อนของแกแล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้ สักพักหนึ่งครับรุ่นพี่ก็พูดขึ้นมาเอาเลิกเลิกเลิกวันนี้เลิกไวเลิกไว1 วันไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เขาเองกับเพื่อนที่เหลือเนี่ยก็พากันงงกันครับว่าวันนี้ทำแค่นี้จริงๆเหรอ แต่ก็ดีใจครับอย่างน้อยก็ได้พักผ่อน พอมาอีกวันหนึ่งครับรุ่นพี่เนี่ยเชิญอาจารย์คนหนึ่งมา ในห้องเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีการผูกแขน อาจารย์ที่มาเนี่ยเป็นอาจารย์เป็นเอกดนตรีไทย ถ้าจำไม่ผิดนะครับอาจารย์เนี่ยแกก็จะท่องคาถาอะไรไม่รู้ไปด้วยครับตอนที่มีการทำพิธีผูกข้อมือกันเนี่ย มันก็มีพวกที่เป็นของขึ้นที่มีของอะไรนะครับพากันลุกขึ้นโวกเวกโวยวายเสียงดังลั่นบางคนเนี่ยก็นั่งร้องไห้แต่รุ่นพี่คนที่เคยคุยกับเขาเนี่ยแหละครับ อยู่ดีๆเนี่ยก็วิ่งออกไปจากห้อง ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ทำไมครับพี่คนนี้ถึงวิ่งไป พอเสร็จพิธีเนี่ยก็วิ่งตามไปดูครับเห็นรุ่นพี่คนนี้นี่มันนั่งอยู่ในห้องน้ำ ก็เลยถามว่าพี่ออกมาทำไมอะพี่ พิธียังไม่เสร็จเลยผมเห็นพี่วิ่งออกมาจากในห้อง แกบอกว่ากูเห็นผู้หญิงคนนั้น นั่งอยู่หลังมึงเลย แล้วเขาก็มองมาทางกูด้วย กูก็เลยกลัวก็เลยวิ่งหนีออกมา พอได้ฟังรุ่นพี่เล่าเนี่ยก็ขนลุกไปหมดเลยแหละครับ ใครจะไปคิดเราว่าจะกล้าเข้ามาถึงในมหาวิทยาลัยเลย ก็ได้มีการอธิบายรุ่นพี่ฟังครับว่าพี่ ผมเจอแบบนี้หนักมากเลยผมเจอมาตลอดเลยตั้งแต่ที่เขาเสียไป รุ่นพี่แกก็เข้าใจครับแกก็บอกว่ามึงทำบุญบ่อยๆนะเขาจะได้หมดห่วง พอหลังจากจบพิธีรับน้องในวันนั้นครับก็เข้าสู่การเรียนปกติแล้ว วิชาที่เขาเรียนเนี่ยก็เป็นวิชาด้านศิลปกรรมครับด้วยความที่ว่าเป็นคนชอบวาดรูปชอบออกแบบ ในระหว่างที่เรียนเนี่ยก็จะมีงานเยอะมากครับ ช่วงนั้นเนี่ยคือเรียนหนักมากอาจารย์เนี่ยก็สั่งงานเยอะพอสมควร ก็ได้มีงานงานหนึ่งครับที่เป็นงานกลุ่ม มีเพื่อนอยู่ประมาณ5คนหลักๆเห็นจะได้ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จนมีวันหนึ่งนี่แหละครับอาจารย์เนี่ยแกสั่งการบ้านด่วนต้องส่งพรุ่งนี้เช้า แต่เนื่องจากว่าเพื่อนในกลุ่มแต่ละคนเนี่ยครับบ้านอยู่ไกลกัน ก็เลยขออาสาไปทำงานที่ห้องของเขา ตอนนั้นก็รังเลอยู่เหมือนกันครับ เพื่อนก็บอกว่าเอาหน้าคืนเดียวเอง ดีกว่างานไม่มีส่งนะเว้ย เขาก็เลยบอกเพื่อนไปโอเคโอเคไปไป หลังจากนั้นครับทุกคนเลิกเรียนอะไรกันเนี่ยก็พากันขนข้าวขนของครับมานอนกันที่ห้อง แต่ว่าเพื่อนที่จะมาค้างเนี่ยค้างแค่3คนครับ แต่ที่เหลือเนี่ยบ้านอยู่แถวนี้กันครับมันก็จะเดินมาแล้วก็เดินกลับไปนอนบ้านของใครของมัน พอไปถึงเนี่ยก็มีการซื้อข้าวซื้อของอะไรนี่แหละครับขึ้นไปกินกันบนห้อง อารมณ์ตอนนั้นก็คือทำงานไปด้วยกินกันไปด้วยทำไปดื่มไปอย่างนั้นนั่นแหละครับ ในระหว่างที่กำลังดื่มกันอยู่นี้เนี่ยมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับ อยู่ดีมันก็พูดขึ้นมาว่า ห้องมึงนี่น่าอยู่เนาะหอมดีอ่ะกูว่าแม่งหอมมากเลยกูชอบกลิ่นนี้มึงใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรวะ เขาเองก็เลยงงครับว่าหอมอะไรมึงวะ กูไม่ได้ใช้น้ำหอมอะไรเลยนะเว้ย มันก็บอกว่าหอมเหมือนน้ำหอมผู้หญิงอ่ะ เขาเองก็บอกในห้องมันไม่มีน้ำหอมอะไรเลย ด้วยความที่ว่าเขาเองไม่ได้เป็นคนใส่น้ำหอมปกติแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มกลัวนิดๆแล้วครับ กลัวอย่างเดียวเลยคือ กลัวเพื่อนมันจะเจอวิญญาณที่ตามเข้ามาตลอดนี่แหละครับ หรือเจอเรื่องอะไรแปลกๆเขาเนี่ยกังวลมากครับ จนกระทั่งเริ่มทำงานกันมาเรื่อยๆก็กินกันมาต่อ ต่อจากนี้นี่แหละครับ ความน่ากลัวมันก็ได้เกิดขึ้น พอในระหว่างที่กำลังดื่มกันไปนี้ เขาเนี่ยก็คิดว่า น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง จนดึกแล้วครับตอนนั้น5 ทุ่มเห็นจะได้ เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมึงกูขอพักสายตาแป๊บนึงนะเว้ยกูเหนื่อยว่ะเขาก็เออเอาเลยแล้วแต่มึง แต่ขออย่างเดียว มึงอย่าไปนอนติดตู้เสื้อผ้านะเว้ย เพื่อนมันก็ถามว่าทำไมวะมึงจะนอนตรงนั้นเหรอ เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเปล่า มึงนอนตรงไหนก็ได้มึงนอนไปเลยกูขออย่างเดียวแค่นั้นแหละมึงอย่าไปนอนตรงนั้น แต่มันดื้อครับ มันไม่ฟัง พูดเท่าไหร่มันก็ไม่ฟัง มันก็เป็นนอนขวางอยู่หน้าตู้เสื้อผ้านั้นครับ พอมันนอนได้สักพักหนึ่งเพื่อนที่เหลือกำลังนั่งทำงานกันอยู่ แป๊บเดียวนั่นแหละครับ มันก็ตะโกนขึ้นมาเชี่ยผีหลอกผีหลอก เพื่อนคนอื่นเนี่ยตกใจก็ลุกไปดูครับเพื่อนคนนี้เนี่ยมันลุกขึ้นมาตะโกนผีหลอกผีหลอกผีหลอกเหงื่อเนี่ยไหลท่วมตัวไปหมด มันบอกว่ามันได้ยินเสียง ก็เลยถามว่าเสียงอะไรของมึง มันก็พูดให้ฟังตรงนั้นเลยครับว่า ตอนกูนอนอ่ะ มีความรู้สึกเหมือนมีคนอ่ะเอามือมาจับหูกูอ่ะ ทีแรกกูว่าพวกมึงมาแกล้ง แต่พอกูได้นอนไปสักพักหนึ่ง กูได้ยินเสียง เป็นเสียงผู้หญิงพูดชัดเจนมาก พูดว่าลุก ลุก กูบอกให้มึงลุก มึงไม่ลุกใช่ไหม มึงทับที่กู หลังจากนั้นครับเขาก็รู้สึกว่ามีคนเนี่ยมากระชากขาเขาสองทีแรงๆกระชากจนเขาเนี่ยตกใจตื่นขึ้นมาร้องเสียงดังโวกเวกโวยวาย เพื่อนทุกคนตอนนั้นก็ต่างพากันกลัวมันก็มีเพื่อนอีกคนนึงครับ ดูท่าทีแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มไม่ปลอดภัยมันเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนมันบอกว่ากูกลัวว่ะหลังจากนั้นครับไอ้เพื่อนที่เจอเนี่ยที่มันเป็นนอนขวางหน้าตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันก็กลับไปด้วยครับกลับไปกับเพื่อนคนนี้ มันบอกว่าเฮ้ยกูขอไปนอนบ้านมึงด้วยป่ะวะ ไอ้เพื่อนคนที่ว่ามันจะหนีกลับก่อนนี่ครับมันบอกว่าอย่าเลย กูนอนกับแม่กูบอกกูเกรงใจแม่กูแม่กูป่วย เพื่อนก็บอกว่าเอากูขอไปเถอะกูไม่ไหวจริงๆกูไม่กล้านอนคนเดียวว่ะคืนนี้กูกลัว ไอ้เพื่อนคนที่มันจะกลับครับมันก็บอกว่าไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆกูนอนกับแม่กูสองคนมันลำบาก เขาเองก็เลยบอกเพื่อนคนที่มันเจอผีหลอกเมื่อกี้นะครับบอกว่ามึงจะไปกลัวอะไรวะเดี๋ยวก็เช้าแล้วมึงนอนไปเถอะพวกกูไม่นอนหรอกคืนนี้มึงไปอาบน้ำนอนไป ตอนนั้นคนอื่นก็พยายามปลอบกันครับบอกว่าเฮ้ยมึงใจเย็นๆใจเย็นมึงไม่ต้องกลัวมากไปไปไปมึงไปอาบน้ำไปมึงก็หาย เพื่อนคนนี้ที่มันโดนผีหลอกเนี่ยมันก็ไปอาบน้ำอาบท่า หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยมันก็มานอนอยู่บนที่นอนครับ รอบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนที่แล้วครับจากเดิมที่ไปนอนหน้าตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันไปนอนบนที่นอนเขาแทน เพื่อนคนอื่นเนี่ยก็ทำงานกันอะไรจนเสร็จพอดี ก็งานที่วาดรูปกันเสร็จนี่แหละครับมาตั้งเรียงกันตรงกำแพงแล้วก็ปิดประตูเปิดแอร์กันนอนกะว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเปิดไฟเอาไว้เพื่อให้เพื่อนเนี่ยมันสบายใจ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ไปอาบน้ำอาบท่ากันครับแล้วก็มานอน ไฟในห้องเนี่ยสว่างจ้ากันไปหมด ทุกคนเนี่ยก็หลับไปได้สักพักหนึ่ง อยู่ดีๆครับไอ้รูปที่เรียงไว้ตรงกำแพง มันค่อยๆล่วงทีละรูปทีละรูปทีละรูป เรียงไว้ตรงนั้น 5-6 รูปเนี่ย ล่วงมาเหมือนกับในช็อตหนังผีเลยครับ ค่อยๆล่วงทีละอันทีละอันทีละอัน จนทุกคนตอนนั้นเนี่ยตกใจกันหมด มันพากันคุมโปง เขาเองเนี่ยใจกล้าลุกไปดูครับ แต่ก็ไม่มีอะไร ในจังหวะที่ลุกขึ้นไปจะเอาผ้าไปตั้งไว้เหมือนเดิมนี่แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกแปลกๆเหมือนถูกจับจ้องด้วยสายตาคู่หนึ่ง หลังจากที่ตั้งภาพอะไรเสร็จนี่แหละครับกำลังจะขึ้นไปนอน ปรากฏว่าพอล้มตัวลงไปบนเตียงปุ๊บ ก็มีเสียงดังมาจากตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมเลยครับเสียงดังก๊อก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  รอบนี้เนี่ยเคาะหลายรอบมาก เพื่อนเนี่ยมันก็เลยเอาผ้าคลุมโปงออกครับ แล้วมันก็ถามเขาว่า เสียงอะไรวะ เขาก็เลยบอกเพื่อนคนนี้ว่า ไม่มีอะไรหรอก มึงนอนไปเถอะ สงสัยห้องข้างๆมันเคาะอะไรกันมั้ง หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนมันก็นอนคุมโปงต่อ สักพักหนึ่งครับ มันก็ลุกขึ้นมาบอกว่า กูกลับแล้วกูกลับแล้วกูไม่ไหวกูไม่ไหวละแล้วมันก็หยิบเสื้อผ้าแล้วก็วิ่งออกจากห้องลงตึกไปเลยครับ ทิ้งแต่ความสงสัยเอาไว้ให้กับเพื่อนที่เหลือแล้วก็เขาเองเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็วิ่งลงตามมันไปดูครับแต่ปรากฏว่าก็ไม่เจอไม่เห็นมันแล้วไปถามพี่รปภครับพี่รปภก็บอกว่า มันก็ลงมามันก็วิ่งออกไปเลยนะพี่ก็พยายามจะถามว่าเอ็งวิ่งหนีอะไรมันก็ไม่ยอมตอบ เขาเองก็เลยโทรหาเพื่อนคนนั้นครับโทรถามว่ามึงเจออะไรวะทำไมมึงรีบกลับขนาดนี้ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่รับ จนเช้าอีกวันนี่แหละครับไปเจอมันที่มอมันบอกว่ามันไปนอนที่ห้องรุ่นพี่ ตอนนั้นก็ถามว่าทำไมมึงวิ่งกลับไปบ้านแบบนั้นวะ มันก็เลยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่มันนอนคุมโปงอยู่ มันรู้สึกเหมือนมีคนมาจับขาของมัน มือนี่เย็นเฉียบ มันก็พยายามดึงขาสะบัดขาออก แต่ก็ไม่หลุด มือนี้ยังคงจับขามันอยู่ แล้วมันก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะอยู่ตรงข้างเตียง มันเนี่ยไม่กล้าเปิดผ้าออกมาดูแต่พอได้สักพักหนึ่งมันเริ่มจะทนไม่ไหว ตอนที่ได้ยินเสียงตรงข้างหูว่า มึงนอนทับที่กู มึงนอนทับที่กูทำไม พอมันเปิดผ้าออกมาแล้วแหละ มันได้เห็นวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าเนี่ยซีด ผมเนี่ยสั้นๆขาวๆเลย พอมันเห็นเช่นนั้นมันก็ตกใจรีบคว้าข้าวของแล้ววิ่งออกจากห้องทันที หลังจากวันนั้นเนี่ยมันก็ไปรดน้ำมนต์เลยแหละครับ มันบอกมันกลัวมาก พอมันกลับมาเนี่ยมันก็บอกว่ามันไม่กล้าที่จะมานอนห้องเขาอีกเลย มันไปเล่าเรื่องราวนี้กับรุ่นพี่คนหนึ่งในมอได้ฟังครับ แล้วก็มีรุ่นพี่คนนี้นี่แหละที่ได้ฟังก็คือชื่อพี่ท็อป พี่ท็อปเนี่ยแกเป็นคนปากดีมากครับแกไม่ค่อยจะกลัวอะไร เรียกได้ว่าแกแบบชอบท้าทายอะไรแบบนี้มาก แกบอกว่าอยากจะมาพิสูจน์เรื่องนี้เหลือเกิน แกก็เลยบอกให้เพื่อนเนี่ยชวนเขาไปกินเหล้า แล้วก็คุยกันประมาณว่าพี่เนี่ยอยากจะขอไปนอนห้องเองได้ปะวะ ตอนนั้นเนี่ยเขาเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่ท็อปครับ พี่ท็อปเนี่ยแกเปิดประเด็นมาซะขนาดนี้ แกเนี่ยพูดว่า ได้ยินว่าห้องเองเนี่ยผีหลอกเหรอวะ เขาก็เลยบอกว่าพี่ไม่มีพี่ไปเอามาจากไหน พี่ท็อปแกก็บอกว่าไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องมาพูดเลยเพื่อนมึงนี่เล่าให้กูฟังมา กูอยากเจอว่ะ ถ้าเจอจริงๆนะ ถ้าเป็นผีเด็กเนี่ยกูจะเตะให้กลิ้งเลย ถ้าเป็นผีผู้หญิงกูจะจับทำเมียซะ พูดไปเนี่ยแกก็หัวเราะไปครับ เขาเองก็คิดว่าพี่ท็อปเนี่ยน่าจะเมาสุดๆแหละ แกก็เลยบอกว่างั้นวันนี้เนี่ยกูขอไปนอนห้องมึงแล้วกันนะกูอยากเห็นว่ะ ตอนนั้นนี่ก็ไม่อยากจะห้ามแกด้วยแหละครับ ห้ามไปก็ไม่รู้ว่าแกจะเชื่อหรือเปล่า ก็เลยพยายามบอกแกว่าพี่อย่าเลยอย่าเลย แต่พี่ท็อปเนี่ยก็ไม่ยอมครับพี่ท็อปบอกว่ายังไงคืนนี้กูจะไปนอนห้องมึงให้ได้ กูสัญญาเลยถ้ากูไม่เจอเดี๋ยวกูกลับเลย ตอนนั้นเขาเลยตัดปัญหาว่าอ่ะ แล้วแต่พี่ก็แล้วกัน พี่ท็อปแกก็พาขี่รถกลับไปที่ห้องของเขาครับ พอถึงอย่างที่ห้องเนี่ยเขาก็บอกพี่ท็อปว่าพี่อาบน้ำอาบท่าตามสบายเลยนะพี่ คิดซะว่านี่เป็นห้องพี่ก็แล้วกัน ใจหนึ่งก็อยากจะแกล้งพี่คนนี้เหมือนกัน ก็เลยบอกพี่เขาว่าอ่ะ เดี๋ยวผมมานะพี่ ผมขอไปหาอะไรกินเซเว่นแป๊บ พี่อาบน้ำไปเลยนะ ก่อนที่เขาจะเดินออกจากห้องนี้ไปครับโดยที่จะทิ้งพี่ท็อปไว้ในห้องนี้คนเดียวเนี่ย พี่ท็อปแกก็พูดเอ่ยขึ้นมาก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำครับว่า มึงไม่ต้องรีบมานะกูอยากเจอว่ะ เขาเองเนี่ยรู้ทันทีเลยว่า ได้เจอแน่พี่ หลังจากนั้นเขาก็ปิดประตูห้อง แล้วก็เดินออกไป ระหว่างทางไหนก็คิดไปเรื่อยครับว่า เดี๋ยวก่อนเถอะพี่ท็อปเดี๋ยวจะเล่นให้หนักเลย เขากำลังกะว่าจะไปซื้อน้ำสักขวดหนึ่งแล้วค่อยขึ้นมาหา รอบนี้ครับเขาตัดสินใจไปนั่งกินบะหมี่อยู่ตรงหน้าเซเว่นซะเลยให้เวลามันผ่านไปนานๆหน่อย พอเวลาผ่านไปประมาณ25นาทีเห็นจะได้ครับ สักพักนึงพี่ท็อปเนี่ยแกก็โทรมา เขาก็รับสายพี่ท็อปครับแกก็ร้องโวยวายเลยว่ามึงมาช่วยกูหน่อยมึงช่วยกูหน่อยเปิดประตูให้กูหน่อยเปิดประตูให้กูหน่อยกูโดนผีหลอกกูโดนผีหลอกเปิดประตูให้กูหน่อย ตอนนั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียงพี่ท็อปตะโกนมาแบบนี้ครับเขาก็เลยรีบจ่ายเงินแล้วก็รีบวิ่งกลับไปที่ห้องโดยเร็วที่สุดครับ วิ่งขึ้นมาในตอนนี้เนี่ยกลัวว่าพี่ท็อปเนี่ยจะเจออะไรที่มันหนักครับเขาเองเนี่ยก็พยายามเปิดประตูครับแต่เหมือนประตูเนี่ยจะถูกล็อกจากด้านในด้วยความที่ว่ามีกุญแจอยู่เนี่ยก็เลยเอากุญแจไขออกดูครับพอประตูดังแกลกเท่านั้นแหละครับ พี่ท็อปเนี่ยแกดึงประตูกลับเข้าไปแล้วแกก็วิ่งสวนออกมาอย่างเร็ว แกวิ่งออกไปเลยครับแกไม่ลงลิฟต์ด้วยคิดดูครับห้องเขาเนี่ยอยู่ชั้น7แกวิ่งลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงชั้น1วิ่งไปอย่างไวเลยครับเขาเองก็วิ่งตามไม่ทัน แต่ก็น่าจะรู้ดีแล้วครับว่าแกเนี่ยไปเจออะไรมา หลังจากที่พี่ท็อปแกออกไปแล้วเนี่ยเขาก็กลับเข้าไปในห้องครับ แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่านอนตามปกติ เขาเนี่ยไม่ได้กลัวแล้วหรอกครับ เริ่มที่จะเฉยชาไปหมดแล้ว จนกระทั่งเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาก็แต่งเนื้อแต่งตัวไปมอเหมือนตามปกติ พอไปถึงที่มอเนี่ยแหละครับก็ได้ไปเจอกับเพื่อน เพื่อนเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าพี่ท็อปเนี่ยไม่มาเรียนหรอกวะ เพื่อนบอกว่าแกไปอยู่นู่น ไปอยู่วัดแล้ว เห็นบอกว่าเจอโดนหลอกทั้งคืนเลยต้องมารดน้ำมนต์ที่วัด ก็เลยถามว่าแกไปเจออะไรวะ แต่เพื่อนเนี่ยก็ไม่รู้แน่นอนครับจนกระทั่งเป็นอาทิตย์กว่าๆเนี่ย พี่ท็อปเนี่ยแกกลับมามอครับแกกลับมาเรียน ก็เลยเดินไปถามแกครับว่าพี่ คืนนั้นน่ะ พี่เจออะไร แกก็มองซ้ายมองขวาครับเริ่มลังเลว่ากูจะเล่าดีหรือไม่เล่าดีวะ หลังนั้นแกก็บอกว่า กูไม่น่าไปท้าทายเลยวะ ตอนที่กูเดินออกมา กูเนี่ยแก้ผ้าเดินรอบห้องมึงเลย ในระหว่างนั้นเนี่ยกูก็เดินแกว่งน้องชายกูแล้วกูก็ร้องเพลงไปด้วย ปรากฏว่ากูได้ยินเสียง มันมีบางอย่างในตู้เสื้อผ้ามึงนี่แหละ สักพักหนึ่งเนี่ยกูหยุดเดิน แล้วกูหันไปมองตู้ อยู่ดีๆตู้เสื้อผ้ามันก็เปิดเองเสียงที่ดังแอด พี่ท็อปเนี่ยแกคิดในใจว่าตอนนั้นเนี่ย สนุกแล้ว แกก็เริ่มท้าทายเลยว่า กูเลยอยากได้เมียเป็นผีจริงๆมากับกูหน่อยไหมมากับกูหน่อยไหม หลังจากนั้นครับหลังจากที่แกพูดจบ แกก็มีความรู้สึกเหมือนว่ามีคนเนี่ยมองแกจากด้านหลัง พอในตอนที่แกหันไปเนี่ย แกก็ไม่ได้เจออะไร หลังจากนั้นเนี่ยแกก็เดินเข้าห้องน้ำไปโดยที่ปล่อยตู้เสื้อผ้านั้นนะเปิดทิ้งเอาไว้อย่างนั้น แกอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จครับแกก็ใส่เสื้อผ้า หลังจากนั้นแกก็ปิดประตูหลังแล้วก็เปิดแอร์นอน ในจังหวะที่แกกำลังจะกดรีโมทอยู่นี้ แกได้ยินเสียงเคาะตู้มาอีกแล้วครับ เสียงเคาะดังก๊อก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  ประมาณ5ที แกก็หันไปดูตรงตู้เสื้อผ้านั่นแหละครับ แล้วแกก็สงสัยว่ามันมีอะไรวะ ภาพที่แกเห็นตอนนั้นเนี่ยคือประตูตู้เสื้อผ้ายังคงเปิดอยู่นะครับ แกก็มองเข้าไปดู แกก็มองจ้องอยู่เนี่ยนะครับ จนกระทั่ง แกเนี่ยถึงกับถอยหลังพังงะขึ้นมาเลยครับ เพราะแกได้มองเข้าไปลึกๆดูดีๆแล้ว แกเห็นเป็นร่างผู้หญิงครับ นอนขดตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า พร้อมกับหันหน้ามาหาแกแล้วก็หัวเราะดังลั่นห้องเลยครับ และอย่างจากนั้นผู้หญิงคนที่นอนขดตู้เสื้อผ้าเนี่ย ก็เอื้อมมือมาปิดตู้ครับเสียงดังปัง แกตกใจมาก และนั้นแกก็บอกว่าแกได้ยินเสียงกระซิบจากข้างหูแกเลยข้างหูแกเลยนะ เสียงนี้ได้พูดขึ้นมาว่า มึงไม่กลัวกูใช่ไหม ตอนนั้นพี่ท็อปก็บอกเลยว่ากูไม่กลัว มึงแน่จริงมึงออกมาดิวะ สักพักหนึ่งครับ ทุกอย่างเนี่ยเงียบไป แกรู้สึกหงุดหงิดมากครับที่ผีตัวนี้ที่แกท้าทายเนี่ยไม่มาทำอะไรแกสักที แกก็เลยลุกออกจากเตียงครับ แล้วก็เดินไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้า เปิดไปหนึ่งที ปรากฏว่า ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเปิดไม่ออกครับ เหมือนกับมีใครเนี่ยล็อกเอาไว้ ตอนนั้นแกก็พยายามดึงเขย่าตู้เลยครับตึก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  แต่ประตูตู้ก็เปิดไม่ออกครับ แกก็เลยเดินกลับมานอนบนเตียง สักพักเดียวนั่นแหละครับตอนระหว่างที่แกนอนอยู่ พอแกหลับตาไปแกได้ยินเสียงเหมือนกับคนหัวเราะอยู่ในห้องครับ เป็นเสียงดัง แต่ตอนนั้นเนี่ยแกพยายามที่จะไม่ลุกไปเปิดไฟแล้วนะครับ แกเนี่ยปิดไฟห้องมืดสนิทตอนนั้น สักพักหนึ่งแกก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงเคาะตู้เสื้อผ้าเลยครับดังก๊อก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  แต่รอบนี้เนี่ยมันดังถี่แล้วก็ดังนานมากขึ้น จนตอนนั้นเนี่ยแกตัดสินใจว่าแกลุกไปเปิดไฟดูหน่อยดีกว่าวะ เผื่อในตู้เนี่ยน่าจะมีอะไร ในจังหวะที่แกลุกขึ้นไปนี่แหละครับ แล้วแกไปเปิดไฟ พอแกเปิดสวิตช์ไฟเสร็จปุ๊บ แกหันไปมองตรงตู้เสื้อผ้าทันที ภาพที่แกได้เห็นต่อไปนี้คือทำเอาแกช็อกเลยแหละครับ เพราะอยู่ดีๆตู้เสื้อผ้าค่อยๆเปิดออก แล้วแกก็เห็นว่าผู้หญิงที่นอนขดอยู่ในตู้นั้นเนี่ย ก็ค่อยๆคลานออกมาจากตู้อย่างช้าๆช้าๆแล้วก็มาหยุดตรงที่แกเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าสวิตช์ไฟ เสียงเนี่ยพูดเย็นๆออกมาจากผู้หญิงคนนั้นว่า กลัวกูแล้วเหรอ กลัวกูแล้วสินะ หลังจากนั้นเนี่ยแกตกใจครับแกทนไม่ไหวเนี่ย แกก็เลยรีบโทรหาเขาเลยนะครับรีบคว้าโทรศัพท์กดโทรออกแล้วก็มานั่งอยู่บนเตียงครับแล้วก็เหมือนกับว่าในระหว่างที่แกกำลังโทรอยู่นี้ ผู้หญิงคนที่แกเห็นว่าคลานออกมาจากตู้เนี่ย ก็ยังคงเดินไปเดินมาอยู่ในห้องนี้อยู่ตลอดเวลาแกกลัวมากครับจนกระทั่งเนี่ยแกตัดสินใจโทรหาเขาแล้วแกก็พูดมาเนี่ยนะครับ แกบอกว่าแกกลัวมากครับแกพยายามจะเปิดประตูออกไปแล้วแต่ออกไม่ได้ครับ ประตูห้องเนี่ยล็อก แกพยายามเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกครับ จนกระทั่งเนี่ยพี่ท็อปได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเนี่ยไขประตูนั่นคือเป็นจังหวะเดียวกับที่เขานั้นกลับขึ้นมาในห้องพอดี พอประตูออกเนี่ยพี่ท็อปแกก็วิ่งออกทันทีนั่นแหละครับ หลังจากนั้นพี่ท็อปเจอเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเห็นว่าแกเนี่ย drop เรียนไปนานเหมือนกันครับ ได้ข่าวว่าแกเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัด เพื่อนเนี่ยบอกว่าพี่ท็อปเจอไปรอบนั้นเนี่ยเหมือนกับแกจะสติหลุดไปเลยแหละครับ เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าหนักเหมือนกันนะ ห้องมึงเนี่ยเฮี้ยนจริงๆหลังจากนั้นครับมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนในกลุ่มนี่แหละครับ ที่ไปตอนไปทำงานด้วยกันในวันนั้นเนี่ย มันเดินมาหาเขา เพื่อนคนนี้ขอใช้นามสมมติว่า A ก็แล้วกันนะครับ A มันก็มาบอกเขาว่าเฮ้ยมึง กูมีของจะมาคืนให้มึงว่ะพอดีไอ้นั่นมันฝากมา เขาก็เลยถามว่าไอ้นั่นไหนวะฝากมา พอเพื่อนยื่นให้เนี่ยครับ เขาก็ดูว่าอะไรวะเพื่อนฝากอะไรมา ก็ได้เห็นว่าของชิ้นนี้ที่เพื่อนมาให้เนี่ยครับเดิมทีมันเคยตั้งอยู่ในห้องของเขา และเป็นของที่แฟนเก่าคนนี้เนี่ยเคยให้เอาไว้ครับ เขาเองเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปอยู่ในมือเพื่อนคนนี้ได้ยังไง ก็เลยถามเพื่อนว่า มึงไปเอามาจากไหนวะ มันก็เล่าให้ฟังว่า มึงจำวันที่เราไปทำงานห้องมึงกันได้ไหม ที่เราไปทำงานกันน่ะ มึงรู้ไหม ทำไมวันนั้นไอเอฟมันเจอผี เอฟนี่ก็คือคนที่เป็นนอนขวางตู้เสื้อผ้านั่นแหละครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นนามสมมติกันทุกคนเลยนะครับเรื่องจริงเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้ครับเป็นชื่อใคร เขาก็เล่าให้ฟังมันว่าไอเอฟอะ มันขโมยของนี้แหละจากห้องมึงไป สืบไปสืบมาคือมันขโมยในวันนั้นนั่นแหละครับวันที่ไปทำงานด้วยกัน มันบอกว่ามันอยู่ไม่ได้ มันโดนตามทั้งคืนเลย กลับไปถึงบ้านเนี่ย มันก็ยังเจอผู้หญิงคนนั้น คนที่เห็นอยู่ในห้องเขานี่แหละครับ ที่เป็นผู้หญิงผมสั้นๆตัวอวบหน่อยผิวขาวๆ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยตามไปหลอกมันที่บ้านต่อ เพราะว่ามันเอาของเลยครับออกมาจากห้องเขา จนมันเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยครับมันในสติหลุดไปพอๆกับพี่คนนั้นเลยครับพี่ท็อปนั่นแหละที่มาลองของในห้องเขา ปรากฏว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายหรอกครับ ก็ถือว่ามันผ่านไปแล้วก็เลยผ่านไป คิดซะว่าทำบุญไปให้กันแล้วกัน แต่ทำบุญที่นี้ของเขาเนี่ยก็คือการให้ทานแล้วก็บริจาคสิ่งของนี่แหละครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่สามารถสวดมนต์อะไรได้ครับไม่สามารถฟังเทศได้ด้วยเนื่องจากว่าเป็นศาสนาคริสต์เขาก็ได้แต่บอกตัวเองครับว่าไอ้เพื่อนที่มาขโมยของเนี่ยกูไม่ถืออะไรว่ะกูถือว่าทำบุญทำทานแล้วกันไม่กูให้อโหสิกรรมอะไรไปไม่เป็นไรหรอก พอหลังจากนั้นมาครับ มันก็ทำให้เขาเนี่ยนึกถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้แหละคนที่ชื่อเก๋นะครับที่หลังจากที่เก๋ตายไปเนี่ยก็ยังคงเป็นดวงวิญญาณเนี่ยหลอกหลอนเขามาโดยตลอด จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับ เขาเนี่ยฝันว่า เก๋เนี่ยมาหา และมาบอกกับเขาว่าดูแลตัวเองดีๆนะ หมดเวลาแล้ว ในความฝันเนี่ยเขาก็ถามว่าเก๋จะไปไหนอีก เก๋บอกว่าชอบไล่ไม่ใช่หรอ นี่ก็ถึงเวลาแล้วไง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยิ้มให้ครับ ในฝันเนี่ยเก๋ก็ร้องไห้ ก่อนที่เก๋จะไปเนี่ยเก๋บอกว่าอย่างโง่ แล้วอย่าไว้ใจใครง่ายๆอีก หลังจากนั้นครับเก๋ก็หายไป ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้ครับผู้ฟังทางบ้านท่านนี้เนี่ย ไม่ได้พบเจอ หรือเห็นเรื่องราวอะไรแปลกๆเกี่ยวกับวิญญาณของแฟนเก่าคนนี้ที่มาคอยมาช่วยแล้วก็คอยมาหลอกหลอนคนที่ไม่ดี รวมไปถึงหลอกหลอนตัวเขานี่แหละครับ ไม่เคยได้พบเจออีกเลย ผมเชื่อว่าดวงวิญญาณของแฟนเก่าที่ผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ไปพบเจอมาเนี่ยครับ เธอเนี่ยน่าจะไปเกิดแล้ว และเรื่องราวหลอนที่มันทำไมต้องไปเกิดในตู้เสื้อผ้านี่แหละครับ ผมคิดว่าในสมัยตอนที่ผู้หญิงคนนี้มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาอาจจะชอบไปหลบในตู้เสื้อผ้านี้ก็คือเวลาที่แม่ของผู้ฟังทางบ้านนี้เข้ามาหาทีเนี่ยนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ชอบไปหลบในตู้เสื้อผ้า มันอาจจะทำให้เขานั้นนะคิดอยู่ตลอดเวลาครับว่าเวลามีคนอื่นเข้ามาในห้องเนี่ยจะต้องไปหลบอยู่ในตู้นั้น มันอาจจะเป็นจุดจุดเดียวครับที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยตอนนี้มีชีวิตอยู่ เขาอยู่ในนั้นแล้วเขารู้สึกว่า เขากลัวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับยังไงแล้วนะครับเรื่องราวเรื่องนี้อยากจะทุกคนนะครับรับฟังตั้งแต่ใน part แรกกันเลยมันจะเป็น EP ที่ต่อเนื่องกันมากครับและเป็นเรื่องราวที่สยองขวัญกับเหตุการณ์ในชีวิตนี้เนี่ยที่เขาได้ไปพบเจอมา หากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ต้องขอบอกนี้เลยครับว่า เรื่องราวเรื่องนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆ ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ครับ ถ้าเกิดคุณมีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นในชีวิตคุณอีก อยากจะแชร์อยากจะให้ผมถ่ายทอดเนี่ยส่งมาได้ครับที่แฟนเพจ Facebook 1lc ผมยังรออ่านเรื่องราวทุกคนอยู่ สำหรับในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เรา คือพวกเดียวกัน ยังไงนะครับในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรดังมาจากตู้เสื้อผ้าแล้วก็ อย่าลุกไปเปิดแล้วครับ สวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.